ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับ ตอนที่ 246 มีชื่อตอนว่าริมุรุปะทะยูกิ part ที่ 1 ระหว่างที่เผชิญหน้าอยู่กับยูกิริมุรุก็ได้นึกอะไรบางอย่างออก และมันก็เป็นความคิดที่ตรงไปตรงมาของเขา ริมุรุได้ไตร่ตรองอย่างสงบท่ามกลางการต่อสู้ด้วยดาบอันดุเดือด ในการเริ่มต้นทำไมยูกิถึงได้ล่าช้า1 เดือน ถ้าเราสู้กันที่นั่นในวันนั้น ฉันก็ไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไง แต่ถ้ามันส่งให้โคเอะมาหาฉันในตอนนั้น ในขณะที่ฉันไม่แพ้ ฉันก็จะต่อสู้อย่างยากลำบาก ถ้าเขาได้ใช้พลังของเวลดา เขาก็ควรจะสามารถจัดการกับเวลล่าและเวลกินได้ในขณะที่โคเอเล่นอยู่กับฉัน ยิ่งไปกว่านั้น คางาลิเวกาและเหล่าทูตสวรรค์ก็สามารถฆ่าดีอาโบและคนอื่นๆได้ มันมีคนที่สามารถใช้ Ultimate Skill ได้ เช่น skill teleport เช่นใหม่ และฉันก็คิดว่าคำทำนายมันก็ไม่ผิดเลยและตามการคำนวณของอาจารย์ชิเอล โอกาสในการชนะของพวกเรามันก็ไม่สูงมากแค่ประมาณ 40% เอง แม้ว่าถ้าตัวฉันสามารถฆ่าโคเอได้โดยไม่ลังเล โอกาสในการชนะของพวกเราก็มากกว่า 80% และสถานการณ์มันก็จะพลิกกลับและนั่นมันก็เป็นเหตุผลที่ฉันคิดว่า พวกเขาจะทำอย่างระมัดระวัง เพราะว่าพวกเขาก็กลัวว่าฉันจะทำโดยไม่ลังเล แต่ฉันก็เปลี่ยนใจหลังจากที่ได้เห็น การชุมนุมของเหล่าทูตสวรรค์ที่ปรากฏตัว การระเบิดในครั้งนี้ หรือว่ามากกว่านั้นฉันก็มั่นใจเวลดาซึ่งมีเป้าหมายเพื่อทำลายล้างโลกก็คงจะได้เปรียบมากกว่าถ้าเขาจะทำอย่างนั้นได้ เพราะว่าทุกอย่างมันก็คงจะดีกว่าสำหรับเขา ถ้าเขาได้กดขี่และกำจัดพวกเราด้วยการใช้พลังงานของทูตสวรรค์อย่างบ้าคลั่ง อะไรมันคือสาเหตุที่เขาไม่ทำอย่างนั้นหรือนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการจะซื้อเวลา ตัวฉันกับชิเอลก็ตกลงกันในสิ่งเดียวกัน แม้ว่าเขาจะหายตัวไปในขณะที่พูดในสิ่งที่เป็นไปได้ในท้ายที่สุด แล้วถ้าทั้งหมดนั้นมันเป็นเพียงแค่การแสดงละครของยูกิล่ะ ทุกอย่างมันก็ดูเหมือนว่าจะเข้ากันได้ดี ในตอนนั้นยูกิก็พูดว่า ฮ่าฮ่านี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดจริงๆคาดไม่ถึงเลยจริงๆ คุณก็เป็นคนที่อันตรายที่สุด คุณริมุรุซัง ตัวฉันก็อยากจะจบโลกด้วยมือของฉันเอง แต่ก็น่าเสียดาย ตัวฉันไม่สามารถจินตนาการได้ว่าตนเองจะชนะคุณได้ ไม่ต้องพูดถึงแม้แต่ปีศาจที่อยู่ตรงนั้น พลังของคุณมันช่างบ้าคลั่งเหลือเกิน ที่ฉันรู้สึกหนาวสั่นหลังเมื่อฉันได้พบกับคุณครั้งแรกนั้นมันก็ถูกต้อง เรื่องที่ฉันจินตนาการฉันก็ควรจะจบคุณเอาไว้ในตอนนั้นแล้ว ฉันทำลูกแก้วหายที่ไหนสักแห่ง ตอนนี้มันก็ไม่สำคัญเลย ไม่ที่จริงแล้ว ถ้าคุณสามารถหยุดฉันได้ นั่นมันก็เป็นเพียงแค่เจตจำนงของโลก และฉันก็เดาว่าเวลด้าจะเป็นคนตัดสินใจเอง หือ ลาก่อนนะริมุรุซัง ฉันเองก็ชอบคุณอยู่นิดหน่อยอยู่เหมือนกัน พูดตรงๆนะ เราน่าจะเป็นเพื่อนกันได้นะ รู้ไหม ริมุรุลงเอยด้วยการเชื่อคำพูดเหล่านั้น โดยสุจริต และเขาก็เปลี่ยนเป็นเวลด้าในตอนท้ายด้วยคำพูดเหล่านั้น ในตอนท้ายด้วยคำพูดเหล่านั้นที่ริมุรุคิดว่าโยกิก็บอกความตั้งใจที่แท้จริงของเขาให้กับตัวฉันฟัง อย่างไรก็ตามฉันก็คิดผิด มันก็สายเกินไปแล้วณจุดนี้ บางทีเขาก็อาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ที่ฉันได้พบกันครั้งแรก และฉันก็ต้องยอมรับว่าเขาแสดงได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ฉันก็ยังมีไหวพริบ แม้ว่าชิเอลจะดูเหมือนว่าจะสงสัยในเรื่องนี้ แต่เธอก็ไม่ได้พบกับความผิดปกติที่ชัดเจน และฉันก็ใจง่ายพอที่จะเชื่อคำพูดของโยกิ ตรงกันข้าม เธอก็บอกว่าเธอสงสัยว่ามันเป็นกลอุบายบางอย่าง ในขณะที่ฉันได้หัวเราะออกมาว่า เธอก็อาจจะคิดมากไป แต่ถ้ามันหมายถึงอะไร มันคืออะไร ถ้าเราสองคนได้ทำนายเอาไว้อย่างนั้น คำตอบที่พวกเราสรุปได้ก็คือ เป้าหมายของโยกิก็คือรอเวลา1 เดือน เพื่อซื้อเวลาให้กับตนเองไม่ใช่เหรอ หรือว่าอะไรทำนองนั้น ในนั่นมันก็คือคำตอบที่ถูกต้อง โยกิก็ได้ค่อยๆเติมพลังของเขาในขณะที่เวลด้าได้ออกมาแสดงแทนเขา หลังจากที่ริมุรุได้ข้อสรุปเช่นนั้น เขาจึงได้พูดออกมาว่า ตัวนายน่ะหลอกฉันตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อซื้อเวลาให้กับตนเองสินะ คนเช่นนั้นโยกิก็ตอบว่า ฮ่าฮ่า คุณก็คิดออกแล้วเหรอริมุรุผมให้คะแนน100คะแนนสำหรับคุณ ดูเหมือนว่าเวลด้าจะถูกหลอกโดยสมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องนั้นเช่นกัน เฮ้ มันมีคำกล่าวที่ว่ามันหลอกศัตรูก่อน หลอกลวงพันธมิตรของคุณใช่ไหม เพราะฉะนั้นริมุรุก็พูดว่า อยู่เรื่องแสนรักของนายเถอะ ฉันเชื่อนายจริงๆ ริมุรุก็พูดไม่จบ โยกิก็พูดว่า ฮ่าฮ่า สิ่งที่พวกเขาเรียกว่ามันไร้เดียงสาคุณก็รู้ เพื่อให้คุณเชื่อคำพูดของศัตรู จิตใจของคุณมันก็เรียบง่ายจริงๆ คุณริมุรุซัง โยกิก็ได้ยักไหล่อย่างเย้ยหยัน หลังจากที่ได้ยินเช่นนั้นเมื่อมองมาที่เขาดีอาโบและเมลิมก็ได้กัดฟันในขณะที่ ไม่ได้ยินอะไรเลย เนื่องจากความตาที่จ้องมาที่โยกิอย่างไรก็ตาม รัศมีที่เล็ดลอดออกมาจากตัวโยกินั้นก็ไม่มีใครเทียบได้ ก่อนหน้านี้ การบีบบังคับได้ทำให้พวกเขาไม่สามารถขยับร่างกายได้เลย การเติบโตที่น่าสะพรึงกลัว ไม่การวิวัฒนาการของอาวุธของพวกริมุรุมันก็มีระดับเดียวกัน แต่ริมุรุก็ได้รู้สึกว่าอาวุธของเขามันก็ด้อยกว่าของโยกิ ดาบเวลด้านาว่ามันไม่ขยับเลยแม้แต่หลังจากที่มันได้ถูกดาบเวลด้าเข้าโจมตี และโยกิเองก็ถือมันเอาไว้อย่างชำนาญและปัดป้องผลกระทบได้อย่างง่ายดายไม่เหมือนกับเวลด้า ในตอนนั้นริมุรุก็พูดว่านี่นายได้พลังขนาดนี้มาได้ยังไง พอริมุรุถามไปเช่นนั้นยูกิก็ตอบว่าฉันก็ไม่รู้สึกว่าฉันต้องขอบคุณคุณ แต่ฉันก็ทำให้คุณรอ1 เดือนดังนั้นฉันจึงคิดว่าฉันก็สามารถบอกกับคุณได้มากขนาดนั้นมันง่ายมากฉันก็แค่ต้องระงับเวลด้าและเปลี่ยนให้เขาไปเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของฉันเองหลังจากที่ฉันวิเคราะห์พลังของเขาอย่างเต็มที่แล้วฉันก็วิเคราะห์ความรู้ของเวลด้าอย่างถี่ถ้วนแล้วก็ได้เข้าใจมันทั้งหมดต้องขอบคุณสิ่งนั้นฉันจึงสามารถได้รับพลังของผู้กล้าที่ปลุกพลังขึ้นมาแล้วอย่างง่ายดายเช่นกันมันก็โชคดีสำหรับฉัน ฉันก็ยังขโมยพลังของเลออนไปบ้าง หลังจากนั้นฉันก็เพิ่งเปลี่ยนความสัมพันธ์ของพวกเราจากความสัมพันธ์แบบ 50-50 มาเป็นการปกครองที่สมบูรณ์โดยมีฉันรับผิดชอบใช่มันง่ายเพราะว่าคุณริมุรุก็ได้บทขยี้ความหวังของเวลด้าและทำให้หัวใจของเขาแตกสลายต้องขอบคุณสำหรับสิ่งนั้นด้วย ยูกิก็ได้ตอบพร้อมกับรอยยิ้มริมุรุก็ได้เสียใจกับสิ่งที่ถามเพราะสิ่งที่ผู้ชายคนนี้พูดมันไม่ได้หมายถึงความจริงเสมอไป ริมุรุก็อยากจะรู้ความคิดเห็นและอยากถามไปโดยไม่ได้ตั้งใจแต่ตัวริมุรุเขาก็คิดว่าเขาอาจจะถูกหลอกอีกครั้งหากว่าตัวเขาเชื่อในคำพูดของยูกิโดยไม่ได้ตั้งใจแม้ว่าตัวริมุรุจะตำหนิตนเองใหม่อย่างโอ้อวดแต่ก็ไม่ใช่เรื่องตลกที่เขาจะถูกหลอกด้วย เมื่อพูดคุยกับเขามากกว่านี้มันอันตรายและตัวฉันก็ค่อนข้างที่จะมุ่งความสนใจไปที่การต่อสู้ด้วยพลังของฉันอย่างเต็มที่ ระหว่างที่ริมุรุคิดเช่นนั้นเชลก็พูดว่า
ฉันคิดว่าคำพูดของยูกิตอนนี้เป็นความจริง แต่ฉันยอมรับว่าการพูดมากกว่านี้อันตราย
ดูเหมือนว่าชิเอลจะรู้สึกถึงอันตรายและเห็นด้วยกันกับความคิดของริมุรุ นักเล่นมายากลชั้นยอดมันก็ลำบากมากในการจัดการเมื่อฉันภาคภูมิใจที่จะไม่ถูกหลอกง่ายๆฉันก็รู้สึกโกรธที่ลงเอยด้วยการถูกใครสักคนหนึ่งจูงจมูกไปอย่างไรก็ตามหากว่าฉันติดอยู่กับมันมากเกินไปแล้วก็มันก็อาจจะนำไปสู่ความล้มเหลวครั้งใหญ่และฉันก็จะไม่สามารถหัวเราะเยาะตัวของคนอื่นได้ด้วยสิ่งนี้จริงๆ จากการสนทนาของพวกเราในตอนนี้ยูกิก็บอกว่าเขาได้รับพลังของผู้กล้าที่ปลุกพลังให้ตื่นขึ้นมาจากนั้นมันก็ไม่แปลกที่เขาจะมีพลังของจอมมารที่ตื่นขึ้นมาแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดก็ตามท้ายที่สุดแล้วคาซาลิมผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาก็เป็นหนึ่งในจอมมารที่ปลุกพลังขึ้นมาแล้วเช่นกัน ผู้กล้าและจอมมารพลังของธรรมชาติที่แตกต่างกันมันได้ถูกล้อมรวมให้เป็นหนึ่งเดียวกันในซีลของสิ่งที่เรียกว่าเวลดาและสิ่งมีชีวิตที่สามารถควบคุมมันได้ตามต้องการนั้นก็คือสิ่งที่โยกิได้กลายเป็นในตอนนี้มันน่าแปลกใจที่เห็นได้ชัดว่าโยกิในปัจจุบันก็มีพลังเท่ากับฉันระหว่างที่ริมุรุคิดอยู่นั้นโยกิก็พูดว่าอย่างไรก็ตามสำหรับริมุรุซังที่มีราฟาเอลฉันก็เคยคิดว่ามันเป็นไปได้และก็ดูเหมือนว่าฉันจะคิดถูกเนื่องจากแผนของฉันมันไม่ราบรื่นฉันจึงสงสัยว่าคุณอาจจะคิดไว้ แต่ใครจะคิดว่าทักษะที่เวลด้าต้องการมากที่สุดอยู่ในมือของริมุรุซังศัตรูตัวฉกาจของเขาในนั่นก็ทำให้เวลด้าดูเหมือนว่าเป็นตัวตลกจริงๆและเขาก็น่าหัวเราะมากใช่ไหมล่ะทันทีที่ริมุรุคิดที่จะจบการสนทนาของพวกเขาโยกิก็ได้พูดราวกับว่าจะขัดขวางไม่ให้ริมุรุทำเช่นนั้นริมุรุได้ยินเสียงที่ไพเราะและสะท้อนมาจากน้ำเสียงของโยกิราวกับว่าเขาคิดอย่างจริงจังว่าเวลด้าก็เป็นคนที่น่าหัวเราะ มันช่างเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งจริงๆริมุรุก็ได้ปัดป้องดาบของโยกิและฟันเขากลับไปและยังหุบปากอยู่ในตอนนั้นโยกิก็พูดว่าอ่าฮะยังไงก็อย่าระแวงกันอย่างนั้นสิคุณเห็นไหมเวลด้าก็เชื่อว่าเขาก็เป็นวิญญาณของเวลด้านาว่าไม่มีทางที่มันจะเป็นจริงได้มันเชื่อโง่เขาจริงๆมันไม่เกินความสามารถในนั้นมันก็เป็นความสามารถดั้งเดิมของเวลด้านาว่าดังนั้นฉันจึงได้ให้เขาได้สืบทอดความทรงจำทั้งหมดกล่าวในหนึ่งก็คือเวลด้า เป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตที่คล้ายคลึงกันเช่นคนโดและดัมลาด้าซึ่งถูกเรียกกลับมาพร้อมกับ ลูกแก้วแห่งความทรงจำเขาก็เป็นมานัสที่น่าสมเพชที่ด้อยกว่าสิ่งมีชีวิตที่ผิดปกติอย่างเช่นตัวของลูลาล่าตัวของเวลด้าชะโง่เขาอะไรอย่างนี้ เครื่องมือที่ไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของมังกรแต่เขาก็ได้เข้าใจผิดทุกอย่างอย่างไรก็ตามแม้แต่คนที่โง่เขลาอย่างเวลด้าก็ยังมีความสามารถที่เพียงพอที่จะสนับสนุนฉันเพราะตอนนี้ฉันก็สามารถควบคุมความสามารถทั้งหมดของเวลด้านาวาได้แล้ว ยูกิก็ยังคงพูดพร่ำเกี่ยวกับสิ่งต่างๆแม้ว่าตัวริวรุจะไม่ได้ถามแต่แผนการของเขาก็คงจะทำให้ตัวฉันสับสนกับการสนทนาหรือไม่อย่างไรก็ตามแผนการของเขาก็ค่อนข้างที่ประสบความสำเร็จและนั่นมันก็เปลี่ยนเพราะว่าฉันไม่สามารถมีสมาธิได้ดีนักแม้ว่าเราจะอยู่ในระหว่างการต่อสู้คำพูดของโยกิมันก็รบกวนความคิดของฉันมันน่าสงสารและเขาก็เป็นคนที่ลำบากจริงๆอย่างไรก็ตามถ้าสิ่งที่โยกิพูดมันเป็นความจริงฉันก็ได้เข้าใจว่าเขามีพลังเท่ากับฉันได้อย่างไร มันก็คงจะจริงถ้าเวลด้าเป็นมานาด การดำรงอยู่ที่ช่วยความสามารถทั้งหมดของคุณให้มีประโยชน์มากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันกับตัวของชิเอล แม้ว่ามันจะเป็นสูตรคาถาที่มีการควบคุมยากแต่มันก็สามารถเปิดใช้งานได้ด้วยบ็อกซี่ของคุณได้กล่าวอีกในหนึ่งขณะที่คุณกำลังจดจ่ออยู่กับการต่อสู้ระยะประชิดเช่นนี้การโจมตีมันก็จะเพิ่มเติมก็สามารถเติมเต็มได้โดยที่คู่ต่อสู้ของคุณไม่รู้ตัวอย่างไรก็ตามฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมยูกิถึงไม่กล้าบอกฉันแบบนั้นฉันสงสัยว่ามันจะเป็นเหตุแรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลังว่านั่นมันก็เป็นหนึ่งในแผนการของเขาด้วยหรือไม่การมีอยู่ของมานัสเองก็ถือได้ว่าเป็นไพ่เด็ดที่สำคัญมากที่ควรจะซ่อนเอาไว้เพราะโดยธรรมชาติแล้วตัวฉันเองก็รู้สึกปรารถนาที่จะค้นคว้าเป้าหมายที่บอกว่าตัวฉันนั้นก็เช่นกันไม่ฉันก็คิดว่าทำไมฉันต้องกังวลเช่นนี้นั่นก็เป็นสิ่งที่โยกิได้คาดเอาไว้มันก็คงจะไม่มีวันจบถ้าฉันได้คิดเรื่องนี้ต่อไป และฉันก็ยืนยันอย่างจริงจังว่าโยกิก็เป็นศัตรูตัวฉกาจสำหรับฉัน ระหว่างที่ริมุรุเงียบอยู่นั้นก็ได้มีเสียงคนพูดว่า นี่เจ้าจะบอกว่าเจ้าสามารถควบคุมพลังทั้งหมดของเวลด้านาวาได้ อย่าเย่อหยิ่งมนุษย์ต่ำต้อยอย่างเจ้านา กีที่ได้ฟังริมุรุและบทสนทนากับยูกิเขาก็ได้ตะโกนมาพร้อมกับการจ้องมองไปที่ยูกิด้วยดวงตาที่แดงเพลิงด้วยความโกรธราวกับว่าพวกเขาก็กำลังจะเดินไปตามแผนการของยูกิตัวของเวลซาร์และเวลกินเองก็พยักหน้าเช่นกันสองสาวตระกูลมังกรพวกเธอก็รู้ดีถึงพลังที่แท้จริงของพี่ชายของเธอดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่มนุษย์ธรรมดาจะควบคุมพลังของพี่ชายของเธอได้ และในตอนนั้นลามาริก็พูดว่าถูกต้องอย่างแรกเลยตัวฉันเองที่ปิดผนึกศพอันศักดิ์สิทธิ์ของเวลด้านาวาตราบใดที่ผนึกไม่แตกออกมันก็จะไม่มีทางที่คนอย่างเจ้าจะควบคุมพลังทั้งหมดได้ ดังนั้นลามาริจึงได้ตะโกนตามสัญชาตญาณของเธอแต่เมื่อยูกิได้ยินเช่นนั้นเขาก็ได้ยิ้มออกมาและยิ้มอย่างชั่วร้าย ในตอนนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าอะเดี๋ยวก่อนนะทำไมลามาริถึงได้พูดพร่ำเกี่ยวกับข้อมูลที่สำคัญสำคัญแบบนั้นล่ะไม่ว่าลามาริจะประมาทหรือว่าจะกระจัดกระจายเพียงใด นี่มันก็แปลกมากอย่างเห็นได้ชัด ในระหว่างที่ริมุรุคิดอยู่นั้นยูกิก็พูดว่า เร็วมากตาประทับของคุณน่ะมันก็ไม่มีจุดหมายถ้าฉันทำให้คุณโกรธทำไมไม่ลองปล่อยผนึกออกมาตรวจสอบด้วยตาของตนเองดูล่ะพอเช่นนั้นลามาริก็พูดว่าอย่ามาล้อเลียนฉันนะโอเคฉันจะทำอย่างนั้นริมุรุก็มั่นใจเมื่อเห็นลามาริกำลังโต้ตอบการยั่วยุของยูกิและริมุรุก็พูดว่าดีอาโบหยุดลามาริซะ และดีอาโบก็ตอบว่าตามที่ท่านบัญชาขอรับ ดีอาโบก็ได้ย้ายไปตามคำสั่งของริมุรุทันทีเบาๆแต่ชัวร์เขาได้ขังลามาริสเอาไว้ซึ่งกำลังจะเอะโวยวายอยู่บางอย่างอยู่ภายใน Magic Barrier barrier ปิดผนึกที่กางเอาไว้ ในตอนนั้นลามาริสก็พูดว่าเฮ้นี่มันอะไรกันริมุรุลามาริสได้ตะโกนกลับมาริมุรุก็ได้พูดว่าใจเย็นๆเป้าหมายของโยกิก็คือให้เธอเปิดผนึกออกรู้ไหมเมื่อกี้นี้เธอก็ทำตามคำพูดของเขา พอในเช่นนั้นลามาริสก็พูดว่าฮะ ริมุรุก็ได้ตอบเสียงตะโกนของลามาริสที่ไม่พอใจอย่างใจเย็นลามาริสก็พูดไม่ออกเมื่อได้ยินคำอธิบายของริมุรุและนั่นมันก็ทำให้รู้สึกท้ายที่สุดเธอก็คงจะจำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ หากว่าคุณฟังเพียงแค่การแลกเปลี่ยนคำพูดมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่คุณจะโดนหลอกด้วยเนื้อหาของการสนทนาถึงกระนั้นลามาริสก็พยายามที่จะทำตัวตามที่โยกิต้องการโดยไม่รู้ตัวและมันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อถ้าคุณจะคิดเกี่ยวกับมันอย่างใจเย็น ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วตัวฉันก็คิดว่ามันมีทักษะบางอย่างที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ดูเหมือนว่าฉันจะต้องทำให้แน่ใจในเรื่องนี้มันมีความเป็นไปได้ที่ฉันจะต้องถูกบงการเช่นกันแต่ฉันก็ตัดสินใจที่จะไว้วางใจในตัวของอาจารย์ชิเอลเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่วันที่ริมุรุคิดเช่นนั้นเชียวก็ตอบว่า
กรุณาปล่อยให้ฉัน ฉันจะวิเคราะห์ทักษะของยูกิ
ริมุรุจะพูดคุยกับยูกิหลังจากที่เขาได้รับคำตอบมาจากชิเอลที่ไว้วางใจได้ทั้งหมดนี้มันก็ได้เกิดขึ้นในขณะที่ยังคงตอบสนองต่อการฟาดฟันดาบอันรุนแรงโดยที่ไม่ได้ละสายตาจากยูกิในตอนนั้นริมุรุก็พูดว่านายก็เป็นเจ้าเล่ห์มากเหมือนเดิมเลยนะยูกิ ในตอนนั้นยูกิก็พูดว่าอาฮะหมายความว่ายังไง พอเช่นนั้นริมุรุก็พูดว่าอย่าทำเป็นใบ้นะนายก็ได้ใส่การแนะนำความคิดเอาไว้ในคำพูดของนายและตัวนายเองก็ยังสามารถหลอกล่อให้ผู้ที่มีเจตจำนงที่แข็งแกร่งได้และฉันก็แน่ใจว่ามันไม่ใช่เทคนิคในระดับของการชี้นำหรือว่าการสะกดจิตหรือว่าอะไรทำนองนั้นหรือมันก็น่าประทับใจมากสำหรับตัวนาย พอเช่นนั้นยาคีก็ตอบว่าโอ้ขอบใจนะแต่ตอนนี้มันก็ไม่สนุกแล้วล่ะที่คุณเคยได้ผ่านมันมาแล้วพอเช่นนั้นริมุรุก็พูดว่าเหมือนฉันใส่ใจ ยูกิก็ได้ลบคำพูดของริมุรุ ด้วยท่าทางที่ห่างเหินของเขาเนื่องจากเขาก็ไม่ได้รู้สึกสับสนดูเหมือนว่าเขาจะคาดหวังสิ่งต่างๆมันจะมองเห็นได้ชัดเจนจากนั้นนี่มันก็หมายความว่าการแนะนำความคิดไม่ใช่ไม้ตายของยูกิและมันก็อาจจะเชื่อถือได้มากกว่าที่จะจัดการกับคำพูดของยูกิโดยปฏิเสธกับพวกเขาทั้งหมดเป็นการโกหกไม่สินั่นเป็นเป้าหมายของยูกิหรือเปล่าถ้าเขาผสมความจริงสักเล็กน้อยเข้ากับคำพูดโกหกเขาก็จะทำให้ฉันรู้สึกราวกับว่าความจริงก็คือการโกหกด้วยและมันก็เป็นรูปแบบที่ย้อนกลับมาจากการผสมคำพูดที่โกหกเล็กน้อยด้วยความจริง ระหว่างที่ริมุรุคิดอยู่นั้นเชียวก็พูดว่า
ฉันคิดว่ามันเป็นไปได้มากน่าเสียดายที่ฉันได้วิเคราะห์รูปแบบความยาวคลื่นของพลังงานทั้งหมดของเขาแล้ว รวมถึงเสียงของเขาด้วยแต่ฉันแยกแยะไม่ออกว่าเขากำลังโกหกหรือพูดความจริง
คิดในใจว่าตามที่ฉันสงสัยอย่างไรก็ตามมันก็เป็นความเจ็บปวดที่แม้แต่ชิเอล ก็ไม่สามารถแยกแยะมันได้และมันก็คงจะเป็นเรื่องยากมากแน่นอนเพราะว่าตัวเราไม่สามารถอ่านเขาได้แม้จากการแสดงออกของเขาหรือว่าอารมณ์ของเขานั่นก็หมายความว่าฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องตัดสินด้วยตนเองว่าข้อมูลที่ยูกิอยากให้ฉันเชื่อนั้นมันก็เป็นเรื่องโกหก พอริวรุคิดเช่นนั้นเชียก็พูดอีกว่า
นอกจากนี้ฉันยังยืนยันว่าคำพูดของยูกิมีพลังบางอย่าง นี่อาจเป็นเวทมนต์ดั้งเดิม พลังแห่งคำพูด ฉันเดาว่าการแนะแนวความคิดอาจมีวิวัฒนาการมา
เมื่อเช่นนั้นริวรุก็ตอบกลับไปว่าอะไรนะพลังแห่งการคำพูดนี่เธอพูดว่าอะไรนะ ริวรุได้ถามชิเอลสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม เวทมนต์ดึกดำบรรพ์ชนิดใดก็ได้ที่มีพลังอันสูงส่งยิ่งกว่าเวทมนต์ที่ปีศาจใช้ เธอก็บอกว่ามันก็เป็นที่มาของเวทมนต์ทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ลักษณะของมันก็ไม่ได้ควบคุมปรากฏการณ์ทางกายภาพแต่เป็นพลังที่ส่งผลต่อจิตวิญญาณ แม้ว่าจะไม่มีผลกับทางกายภาพ แต่ผลของมันก็จะยิ่งใหญ่มากในโลกฝ่ายจิตวิญญาณ กล่าวอีกในหนึ่ง มันคือเวทมนต์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สามารถแสดงผลได้ในขณะที่ทำลายบาเรียป้องกัน และตัวริวโรก็รู้สึกประหลาดใจที่มันสามารถส่งผลกระทบต่อคนที่แข็งแกร่งเช่น คนที่ปลุก Ultimate Skill ขึ้นมาได้ นอกจากนี้สิ่งมีชีวิตที่สามารถใช้เวทมนต์นี้ก็จะกลายเป็นศัตรูโดยธรรมชาติของรูปแบบฝ่ายจิตวิญญาณโดยธรรมชาติ เหมือนกับที่ลามาริสถูกชักนำง่ายๆในตอนนี้ และมันก็อาจจะส่งผลต่อภายในหัวใจของใครบางคนสำหรับตอนนี้ฝีมือดาบของพวกริมุรุมันก็อยู่ในระดับที่เท่าเทียมกัน ทั้งริมุรุและโยกิต่างก็ใจร้อน แต่ว่าพวกเขาก็ไม่มีใครที่จะโดนโจมตี โยกิก็ป้องกันร่างกายทั้งหมดของเขาด้วยชุดเกราะระดับพระเจ้า แต่มันก็ไม่สามารถสะท้อนการโจมตีจากดาบของเวดาร่าได้ ในทำนองเดียวกันริมุรุก็ไม่มั่นใจว่าตัวเขาจะทนต่อการโจมตีของดาบเวลดานาวาได้ ท้ายที่สุดแล้วริมุรุก็รู้ว่ามันมีพลังที่อยู่เหนือดาบของเวดาร่าของเขา พลังของมันก็ควรจะเรียกว่าเป็นอวตารของเวลดานาวา หลังจากการวิเคราะห์เช่นนั้นริมุรุก็พูดว่า นี่นายเป็นไปไม่ได้ นายสามารถควบคุมพลังของเวลดานาวาได้จริงๆเหรอ ลางสังหรณ์ของริมุรุมันก็บอกตัวเขาราวกับว่าเขาได้รับการเปิดเผยจากสวรรค์ เหตุผลที่โยกิกำลังซื้อเวลาให้กับตนเอง เขาก็น่าจะพอมีพลังมากพอที่จะชนะพวกเราได้อย่างแน่นอน หากว่าเป็นกรณีนี้มันก็สมเหตุสมผลดีที่จะทำให้เขาได้รับพลังงานของเวลด้านาวาหลังจากได้ยินริมุรุเพราะฉะนั้นจีก็พูดว่าอะไรไม่มีทางที่มันจะเป็นจริงได้ ต่อด้วยลามาริสถูกต้องริมุรุอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ถ้าไม่แกะผนึก จีและลามาริสก็ได้ปฏิเสธแต่ว่าเวลซานและเวลกิ้งก็นิ่งเงียบไม่เลียมเองก็เงียบเช่นกัน พวกเขาก็ยังคงสัมผัสได้เช่นเดียวกันกับพลังของเวลด้านาวาและมันก็เป็นพลังที่เอ่อล้นออกมาจากดาบที่โยกิได้ใช้ ในตอนนั้นโยกิก็ได้หัวเราะฮ่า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  โยกิก็ได้หัวเราะอย่างกระทันหันราวกับว่าบาเรียป้องกันในตัวของเขาไม่ได้พังทลายลงไปแล้ว และเขาก็ยังคงหัวเราะในขณะที่ป้องกันการโจมตีจากดาบของริโมรุแล้วในตอนนั้นโยกิก็พูดว่าฮือฮือเชโยริโมรุซัง มันจะไม่มีอะไรเลยแม้ว่าผู้สาวที่อยู่ตรงนั้นจะปลดผนึกแล้วก็ตาม ฉันก็แค่อยากจะเห็นสีหน้าของเธอที่สิ้นหวัง เมื่อเธอได้ทำเช่นนั้น ท้ายที่สุด มันก็เป็นความจริงที่ตัวฉันได้เปิดผนึกออก คุณเห็นไหม ทุกคนยกเว้นตัวริมุรุก็ได้เงียบราวกับว่าถูกแช่แข็งและจะได้ยินคำพูดของยูกิสัญชาตญาณของริมุรุมันก็บอกว่าคำพูดของยูกินั้นมันก็เป็นความจริง มันไม่ใช่เรื่องโกหกที่จะทำให้ตัวริมุรุจะระแวงในคำพูดของเขา เหตุผลมันก็คือเขาไม่มีบุญมาก ที่จะพูดในเรื่องโกหกเช่นนี้ นั่นมันก็หมายความว่ายูกิก็ได้เปิดผนึกของเวลด้านาว่าใน1 เดือนที่ผ่านมา และความล่าช้า1 เดือนก็เพื่อจุดประสงค์นั้น หลังจากนั้นยูกิก็พูดอีกว่าใช่ฉันอยากเห็นใบหน้าพวกนั้นท้ายที่สุดแล้วตอนนี้ฉันก็จริงจังมากฉันก็อาจจะแพ้ในเกมที่จะจบโลกด้วยเครื่องมือของฉัน แต่มันก็จะไม่ดีเหรอที่ฉันจะสนุกกับมันไปจนจบ โยกิก็ได้หัวเราะราวกับว่าเขากำลังสนุกจากก้นบึ้งของหัวใจในตอนนี้ แล้วก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า